โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ คุณอยู่กับขอแรงแรง Channel ครับผมเหมือนเดิมกับเกม FIFA Online 4 ครับผมโหมด Manager ครับกับช่วงทุกเช้าเราชาร์จครับผมโอ้โหตอนนี้ก็เหลืออีกเกมสุดท้ายอีกแล้วนะหลังจากที่ผมโดนตบจากโปร 1 ล่วงลงมาอยู่โปร 2 ครับผลงานลุ่มๆดอนๆอีกแล้วครับนะฮะชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับแหมก็เหลือเกมสุดท้ายต้องการ 3 แต้มนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปอยู่โปร 1 อีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าสำหรับเช้านี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคนที่เจอผมนะช่วงนี้ผมอยู่โปร 1 โปร 2 ก็อย่าเพิ่งตบกันลงมานะฮะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับผม ลุยเลยฮะเช้านี้ ก็เจอคู่ต่อสู้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าคู่ต่อสู้มาในระบบไหนครับ โอ้โห 4-1-2-3 ครับชิบหายแล้วฮะแล้วก็ เกมนี้ลิเวอร์พูลจะเน้น entertain คนดูเต็มที่เลยครับเราจะบุกให้ยับครับผม <laughs> บุกโดยไม่ต้องสนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ ไปดูในเกมเลยดีกว่าครับโอเคครับผมตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วครับลิเวอร์พูลครับ พบกับ อะไรไม่รู้ครับช่างมันฮะทีม อะไรไม่รู้ครับปล่อยมันครับลิเวอร์พูลพยายามขึ้นไปไล่บอลฮะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ขึ้นมาริมเส้นครับจ่ายมาตรงกลางเอาแล้วครับกุยลิตพยายามเข้าไปปะทะแล้วโอ้โหกุยลิตแย่งบอลได้ครับบอลกลับมาเป็นของลิเวอร์พูล เปอร์ตีอเล็กซานโดรเติมขึ้นไป เซอร์กิโอรามอสถูกบีบเหมือนกันเอาแล้วครับเล่นไม่ได้เลยครับลิเวอร์พูลครับอเล็กซานโดร มาคิตายาน เปอร์ตี ลุดกุยริตครับบอลอยู่ที่พอลสโก กอเรสกาครับ บูตราเกนโยกอเรสกาอีกครั้งพยายามทะลุช่องให้เพื่อนแต่เพื่อนไม่ได้วิ่งเลยครับ เอาแล้วบอลกลับมาเป็นของฝั่งคู่ต่อสู้ครับ ลุดกุยริตพยายามจะเข้าไปแย่งบอลเอาครับตัดบอลได้ครับลินิเกอร์ส่งคืนมาพอลสโคจับบอลยาวไปนิดนึงครับเอาแล้วคู่ต่อสู้นอนอยู่1คนครับได้เป็นเปอร์ตีครับ แล้วลุดกุยริตครับขึ้นมาบ้างครับทางฝั่งคู่ต่อสู้ครับเอ็มบัปเป้ครับ โอ้โหแล้วจ่ายบอลพลาดครับเนม่าจับบอลไม่ดีฮะ บอลมาที่กอเรสกาพอสโค เปอร์ตี กลับมาที่เปอร์ตีอีกครั้งทำชิ่งกันตรงกลางครับลิเวอร์พูลขึ้นมาเป็นแผงเลยครับตอนนี้ครับเกมรุกของลิเวอร์พูลครับ โอ้โหขึ้นมาอย่างนี้ที่ต้องห้ามโดนสวนเลยนะฮะ แล้วพยายามจ่อมาริมเส้นเฮนริกมาคิตายานพยายามจะลากลุยเข้ามามาคิตายานจ่ายมาเปอร์ตียิงเรียบร้อย1-0ครับโอ้โหได้ประตูขึ้นนำแล้วครับ เกมนี้จะรอดหรือเปล่าครับโอ้โหจังหวะทำชิ่งอย่างสวยเลยนะ แหม มาดูครับจังหวะชิ่งครับ นี่มาคิตยานให้มาแล้วโอ้โหเปอร์ตีซัดด้วยซ้ายครับแล้วบอลมันสายหายไปเลยครับจังหวะนี้ครับเปอร์ตียิงให้ลิเวอร์พูลแล้ว1ลูกครับ ก็เป็นคนที่ทำผลิตสกอร์ให้ทีมอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเอมานูเอลเปอร์ตีฮะ มีเขาอยู่ในกองกลางนี่ต้องบอกเลยครับว่า โอ้โหทำได้หลายอย่างจริงๆครับสำหรับผู้ชายคนนี้ครับ บอลกลับมาเป็นของคู่ต่อสู้ครับเควินเดบรอย ให้กุยลิตเอาครับทำชิ่งมาที่โดนบูตาเกนโยโดนสกัดได้ครับเนม่าพยายามเข้ามาช่วยแย่งบอลไม่ได้ครับตอนนี้ครับบอลมาที่เป็นของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งครับลิ้นพันกันหมดแล้วนะฮะจังหวะนี้ลินิเกอร์ครับ ริมเส้นมีครับ มาคิตยานหูเติมขึ้นไปไม่ทันแล้วอเล็กซานโดรครับพอเพื่อนไม่ยอมเติมนี่โกรธครับเลี้ยงออกข้างสนามไปเลยฮะ แม่ลูกอย่างนี้นี่ยังไม่แก้นะครับเป็นบั๊กของโลกครับ ลินิเกอร์พยายามเข้าไปแย่งบอลฮะเอาแล้วครับลิเวอร์พูลพยายามบีบกดดันตรงกลางสนามอย่างต่อเนื่องครับแล้วสโคตัดบอลได้แล้วบอลอยู่ที่เซอร์กิโอรามอสครับ กลับมาที่รามอสอีกครั้งหนึ่งมาลินี่ครับอเล็กซานโดร วนหาเพื่อนนิดนึงยังมองหาอยู่ครับเอาละครับบอลอยู่ที่พอลสโค เซอร์กิโอรามอสกัปตันทีม บอลอยู่ที่สโคอีกครั้งหนึ่งจ่ายยัดมาบูตาเกนโยจับยาวแต่ยังตามมาเล่นได้ฮะสโคมองหาเร็กซานโดรไหลต่อมาเฮนริกมาคิตายานพยายามเลี้ยงบอลหนีคู่ต่อสู้แล้วพยายามเอาตัวรอดครับมาคิตายานโอ้โหมาที่ลีนิเกอร์ครับเข้ามาตรงกลางแล้วมาคิตายานจับบอลอีกครั้งนึงโอ้โหดูความคล่องตัวของมาคิตายานฮะแล้วเปอร์ตีครับ บอลอยู่ที่เปอร์ตีอีกครั้งหนึ่ง ลีนิเกอร์ให้มาสโคคืนมาเปอร์ตีพยายามครองบอลอยู่หน้ากรอบแล้วสโคยิงไปลูกนี้หายอีกลูกครับโอ้โห2-0ครับวันนี้ลิเวอร์พูลบอกว่ามันจะมาเพื่อ entertain คนดูจริงๆครับแล้วลิเวอร์พูลครับเปิดเกมยับเลยฮะแล้วดูลูกยิงของสโคครับโอ้โหติดไซก้อยครับลูกยิงลูกนี้ฮะ แล้วเป็น2-0ครับสำหรับพอลสโคยิงลูกนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ เอาแล้วครับเช้านี้เราไม่โดนชาร์จครับเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่า หาได้ยากครับเพราะปกติตื่นเช้ามาโดนก่อนตลอดครับ เอาแล้วบอลกลับมาเป็นของฝั่งคู่ต่อสู้ครับ พยายามลากลุยขึ้นมาเอาแล้วครับบอลมาที่ริมเส้นครับ บอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้จับบอลยาวไปนิดนึงครับยังพยายามตามมาเล่นแล้วมาดินี่เข้าไปสกัดโอ้โหจังหวะนี้สไลด์พลาดครับอเลสซานโดรเอาแล้วครับเปิดได้ครับลูกนี้แต่ลึกไปครับ บอลอยู่ที่ทีโบคูตัวศาสตร์ยาวขึ้นมาแกเล่ลีนิเกอร์ครับบอลอยู่ที่พอลสโกเอาแล้วครับสโคถูกตัดได้ครับ โอ้โหแล้วมาเป็นชุดเหมือนกันครับทางฝั่งคู่ต่อสู้ฮะตอนนี้ครับมาลดินี่ต้องสาดยาวหนีขึ้นหน้ามาเลยครับแต่ว่าบอลไม่ถึงเพื่อนด้วยครับลินิเกอร์พยายามเข้าไปสกัดครับแต่ว่าไม่ได้ฮะ โอ้โหแล้วพยายามเล่นกันหมดครึ่งแรกครับ ครึ่งแรกจบไปคู่ต่อสู้ยังไม่มีโอกาสครับโอกาสของเรา2ครั้งแล้วเป็น2ประตูเลยฮะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกันดีกว่าฮะ บูตราเกนโยครับ พอลสโค เซอร์กิโอรามอส เอ็มมานูเอลเปอร์ตี พอลสโคจับบอลเอาแล้วครับบอลขึ้นมาแล้วครับลิเวอร์พูลครับพยายามจะเปิดเกมรุกแรกเหมือนครึ่งแรกเลยครับพยายามขึ้นเกมมาครับลุดกุยลิตเสียบอลยากอยู่แล้วแล้วคนนี้โอ้โหโดนลุม 2-3 คนแล้วจังหวะนี้ลินิเกอร์ครับล็อกโอ้โหยิงไปติดนะจังหวะยิงครับ โอ้บูตาเกนโยครับ ทางฝั่งคู่ต่อสู้บูตาเกนโยต้องบอกว่าเป็น นักเตะที่ขับเคลื่อนเกมรุกไปข้างหน้าได้ดีที่สุดแล้วนะฮะจังหวะนี้ครับ ผู้รักษาประตูสาดขึ้นมาตรงกลางสนามมีเปอร์ตีอยู่ครับโอ้โหแล้วเปอร์ตีฝั่งเราพลาดครับ แล้วมาแล้วเควินเดบอยทะลุช่องสวยเลยครับแล้วลึกไปโอ้โหจังหวะนี้ทีโบกูตัวครับ ออกมาคว้าไว้ได้ไม่งั้นเอ็มบัปเบ้ได้ซัดแน่นะแล้วโอ้โหจังหวะนี้ต้องยิงแล้วครับโอ้โหยิงมาติดกูตัวอีกครั้งหนึ่งครับ กูตัวให้บอลพลาดแล้วครับโอ้โหอเล็กซานโดจับให้คู่ต่อสู้เตะออกฮะ โอ้เอ็มบัปเบ้นี่หงุดหงิดเลยฮะจังหวะนี้ครับ โอ้โหทีโบกูตัวครับให้พลาดแต่คู่ต่อสู้ยิงยัดมาที่หน้าเขาครับ <laughs> จังหวะนี้อเล็กซานโดรครับจ่ายขึ้นมาข้างหน้าแล้วครับมาคิตายานแล้วบอลพยายามจะไปข้างหน้าอย่างเร็วเลยครับลิเวอร์พูล ทางด้านริมเส้นครับเจาะขึ้นมาได้ง่ายๆเลยครับจังหวะนี้ แล้วมาคิตายานสโคเปอร์ตีกุยลิตให้มาบูตราเกนโยยิงติดแล้วโอ้โหกุยลิต <laughs> จังหวะเมื่อสักครู่กุยลิตครับ โอ้โหโดนสกัดได้ฮะ แล้วจังหวะนี้คู่ต่อสู้ขึ้นมาอีกแล้วครับ โอ้โหพื้นที่เยอะมากครับแต่เปิดเข้ามาก็ติดครับลุดกุยลิตมงขึ้นมามาคิตายานโอ้โหให้กันอันตรายจริงๆครับนักเตะลิเวอร์พูลตอนนี้นี่ เหมือนจะให้บอลกันไม่ค่อยดีนะ ถ้าเทียบกับครึ่งแรกนี่ต้องบอกเลยว่าเกมครึ่งหลังลิเวอร์พูลนี่ค่อนข้างเสียวหลายรอบเลยนะฮะ เฮนริกมาคิตายานวันนี้มาคิตายานไม่รู้เป็นอะไรนะเล่นดีผิดหูผิดตาครับ <laughs> พยายาม entertain เต็มที่เลยนะฮะ เอาละครับริมเส้นเติมไปแล้วกอเรสกาเพื่อนจ่ายมากอเรสกาพยายามจะเลี้ยงไปเองครับแต่ว่าบูตาเกนโยรับบอลแล้วจังหวะนี้ฮะขึ้นมาเป็นแผงอีกแล้วครับลิเวอร์พูล บูตราเกนโยให้กับกอเรสกาบอลยังอยู่ที่บูตราเกนโย แล้วเปอร์ตี กอเรสกาบูตราเกนโยให้มาทางด้านรุดกุยลิตแล้วขึ้นมาเป็นแผงฮะ ให้มันตรงกลางเปอร์ตีมีโอกาสสับด้วยขวาโอ้โหเท้าขวาเปอร์ตีนี่เบาครับจังหวะนี้ฮะ กูตัวเซฟเอาไว้ได้ครับ เอาละบูตาเกนโยครับวิ่งไปรับบอลจากเพื่อนครับ แล้วให้เข้ามาสักโคจ่ายยัดมาเอ้าโอ้โห บอลมันย้อนหลังครับย้อนหลังมาคิตยานะ เอาทางฝั่งด้านคู่ต่อสู้ไม่สามารถขึ้นเกมได้ครับจังหวะนี้เรายังสามารถบุกต่อเนื่องครับลิเวอร์พูลมาอีกครั้งหนึ่งแล้วรอกใหญ่เลยฮะ แล้วจังหวะนี้จะพลาดหรือเปล่าลิเวอร์พูลขึ้นเกมมาเป็นแผงเหมือนเดิมแล้วโอ้โหสับไกลด้วยเท้าซ้ายของรุดกุยลิตครับ โอ้โหเต็มเต็มเลยฮะ รุดกุยลิตครับ โอ้โหเป็นสุดยอดจังหวะครับแล้วยิงไกลได้มันมากครับเท้าซ้ายของรุดกุยลิตครับ แล้วหายเลยครับ แล้วเป็น3-0ที่ต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลเล่นได้มันจริงๆนะเกมรุกวันนี้ครับทางฝั่งด้านคู่ต่อสู้ก็ต้องขอชมนะครับว่าเล่นเกมรุกได้โอเคอยู่นะแต่ว่า จังหวะจบสกอร์จังหวะสุดท้ายยังไม่ค่อยมีให้เห็นนะ แต่ขึ้นมาแต่ละครั้งนี่ลิเวอร์พูลมีเสียวนะฮะ เปอร์ตีเอาละครับเอ็มบัปเป้จับบอลยาวครับรามอสขึ้นมาดันสูงเลยครับรามอสพยายามขึ้นมาสกัดเอาแล้วครับรามอสเสียตำแหน่งครับพยายามวิ่งลงมาครับ ซักโคโอ้โหแล้วมาเป็นชุดเลยครับทางด้านคู่ต่อสู้ครับ แล้วยังไม่ยอมเสียบอลด้วยครับทางด้านลูกากูครับเลี้ยงกลับมาครับแบ็คโอ้โหแบ็คเจอกับแบ็คครับ แบ็คซ้ายเจอกับแบ็คขวานะจังหวะนี้ แล้วลูกากูผิวกว่าจริงๆนะ บอลอยู่ที่เปอร์ตีครับ เปอร์ตีลากออกมาแล้วจ่ายมาให้กับทางด้าน เอ้าแล้วมาอีกแล้วครับลูกากูโยนลูกนี้ลึกแล้วถึงครับโอ้โหเหมือนจะลึกนะแต่ว่าอเล็กซานโดตามประกบมาครับแล้วมีคู่ต่อสู้โฉบมา1คนครับอเล็กซานโดต้องหม่งทิ้งออกไปนะนาทีที่88แล้วครับ โอ้โหโดนลูกเตะมุมจังหวะสุดท้ายแล้วสั่งเป็นบุกทุกคนเลยนะฮะเพื่อจะสวนไปข้างหน้าครับ ไม่รู้ว่าจะสวนได้หรือเปล่าแล้วบูตาเกนโยครับ ทางด้านขวามีรุดกุยลิตเติมขึ้นมาบูตาเกนโยวิ่งฉีกไปตรงกลางรุดกุยลิตพยายามเปิดพื้นที่ให้เพื่อนแล้วเสียบอลเลยฮะรุดกุยลิตครับ เอ้าโอ้โหลินิเกอร์ฮะ เกือบจะตัดบอลจังหวะสุดท้ายได้ครับแล้วหมดเวลาครับผม ก็เป็นผลประกอบการของวันนี้นะฮะ เรียบร้อยครับเราสามารถเอาชนะได้นะฮะเป็นปรากฏการณ์มากเลยนะฮะที่ทุกเช้าเราชาร์จเราสามารถจะชาร์จได้นะปกติเราชาร์จไม่ได้เลยนะฮะ โอเคครับผม แล้วเราขึ้นชั้นครับ เรียบร้อยฮะแหม สบายใจอะไรอย่างนี้ครับผม ก็ชนะ4นะฮะแพ้3นะครับแล้วก็เสมอถึง3เลยนะหนักไปทางแพ้กับเสมอนี่พอๆกับชนะเลยนะฮะ ก็15แต้มพอดิบพอดีนะสำหรับเช้านี้ครับโอเคนะขอให้ทุกคนนะครับ อยู่บ้านนะฮะอย่างมีความสุขแล้วกันนะฮะก็เป็นวันหยุดนะวันเสาร์ครับสำหรับคนที่ยังต้องไปทำงานอยู่ก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะฮะน้องๆที่ต้องไปโรงเรียนอยู่ในวันเสาร์นะหรือน้องๆที่ไปเรียนวันเสาร์ก็ขอให้ไปเรียนอย่างมีความสุขนะฮะส่วนคนที่หยุดอยู่บ้านก็ขอให้พักผ่อนนะฮะเต็มที่นะฮะตื่นมาดูคลิปด้วยก็ได้ครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมแล้วฝากด้วยนะช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ